สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีเมษและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ไพ่อยากบอกอะไรกับเราครับ เดี๋ยวเรามาโฟกัสกันนะครับผม วันนี้เราจะมาเรียนรู้ดูความหมายของไพ่สี่ใบกัน อ่า เราจะได้มาเรียนรู้กันนะว่าการอ่านไพ่สี่ใบนั้นเป็นอย่างไร โอเค ราศีเมษพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลุยเลยนะ ผมจะเลือกไพ่มาก่อนสี่ใบ อ่า ผมทำการสุ่มมาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูความหมายกันก่อนว่าสี่ใบเนี้ยไพ่บอกอะไรกับเราบ้าง ใบแรกครับ แนวโน้ม ในตำแหน่งแนวโน้ม ไพ่บอกว่ายังไง เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยไพ่กำลังบอกว่า สิ่งที่เราเห็น ใช่ไหม สิ่งที่เราเห็นใช่ไหม ที่ผ่านมา ไม่มีอะไรได้มาโดยง่าย ทุกสิ่งล้วนมีเบื้องหลังซ่อนอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นแนวโน้มบอกว่าถ้าเราจะเลือกอะไรนั้นน่ะ เราต้องคิดวิเคราะห์ให้ดีๆนะว่าไอ้ที่เราเลือกหรือเราจะตัดสินใจทำอะไรลงไปนั้นน่ะ มันมีอะไรแอบแฝงอยู่ไหม มันมีเบื้องหลังอะไรอยู่ไหม แนวโน้มคือตอนนี้ช่วงเวลาเนี้ยถ้าคุณจะเลือก ยังเลือกไม่ได้ ถ้าจะตัดสินใจ คุณจะตัดสินใจไม่ได้ หรือคุณจะไม่ตัดสินใจทำอะไรเลย โอเคไหม เจ็ด เจ็ดถ้วยเนี่ยมันเป็นลักษณะของการคิดฝัน การจินตนาการ การมโนหรือ การทำให้เชื่อ อ่ะ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูกันไปเรื่อยๆทีละใบ เจ็ดถ้วยเนี่ย ในสภาวะแบบเนี้ย ที่เราต้องเลือกต้องตัดสินใจหรือกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันต้องมีคำว่าตัวเลือก ส่งผลยังไง Hierophant อ่า เพราะฉะนั้นคุณจะไม่เลือกอะไรเลยตอนนี้นะ เจ็ดถ้วย เพราะว่า Hierophant ขึ้นมาเนี่ยปรากฏขึ้นมาเนี่ย Hierophant บอกว่า บทเรียนที่สำคัญกระจ่างแจ้งรู้ซึ้งในสัจธรรมตึกรู้ได้ตัวเอง เพราะฉะนั้น คุณจะเข้าใจแล้วว่าไอ้สิ่งที่คุณเห็น สรุปความจริงแล้ว มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเบื้องหลังแอบแฝงอยู่ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น ช่วงนี้จังหวะนี้ ไม่ควรที่จะเลือก ไม่ควรที่จะสั่ง ใช่ไหม ถ้าคุณกำลังจะจะสั่งของใน ในแอป อย่าเพิ่งสั่งนะ ของไม่ตรงปก อย่าเพิ่งสั่งนะ จะได้ของไม่ดี ช่วงนี้เวลานี้ ยังไม่เหมาะที่จะซื้อใดๆเข้ามา ไม่เหมาะที่จะไปช้อปปิ้ง ไม่เหมาะที่จะทำการเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพราะว่าอะไร มันจะได้ของไม่ดี อ่า ใช่ไหม ราศีเมษคุณกำลังเลือก มีทางเลือกเยอะ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เลือกอะไร เป็นคนที่ฝันเยอะ แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมาความเป็นจริง จินตนาการไว้เยอะ เดี๋ยวทำนู่น เดี๋ยวทำนี่ เดี๋ยวทำนั่น แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ทำมันมีอะไรแอบแฝงหมกเม็ดอยู่กันเต็มไปหมดเลย สุดท้ายแล้วคุณก็ไม่เลือก เออ บางครั้งนะ บางครั้งนะ เจ็ดถ้วยนี่คือการมองเห็นความจริง เจ็ดถ้วยขึ้นคู่กับไฮโรแฟนต์เนี่ย คุณเริ่มแยกแยะออกแล้วว่า อะไรจริง อะไรเท็จ อะไรหลอก อะไรลวง นะครับผม เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ย จังหวะชีวิตของชาวราศีเมษคุณต้องแยกแยะให้ออก อะไรทำได้ อะไรทำไม่ได้ อะไรควรซื้อ อะไรไม่ควรซื้อ ถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องมาแยกแยะค้นหาความจริง ดูซิว่าใช่หรือไม่ เราดูใบที่สามเลยนะ ว่าคุณควรทำอย่างไรครับ เปลี่ยนแปลง คุณควรทำอย่างไรคือเปลี่ยนแปลง Wheel of Fortune เนี่ย บอกว่าอะไร บอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย อืม ยอมรับการเปลี่ยนแปลงและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น บางครั้งเราอาจจะต้องตัดตัวเลือกที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิต ชีวิตเดินทางมาถึงการเปลี่ยนแปลงคุณยอมรับสภาพได้แล้วว่า เอ้ย สถานการณ์ตอนนี้นะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่เลือก ถ้าไม่จำเป็นก็ควรจะต้องเอาสิ่งที่มันไม่ดีออกไปจากชีวิต อย่างเงี้ย คือปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ เรามาดูใบสุดท้ายกันว่าคำแนะนำครับ คำแนะนำไพ่แนะนำว่าไง สี่เหรียญ โอเค พอไพ่ขึ้นมาสี่เหรียญอย่างเงี้ย เรารู้เลยใช่ไหมว่า อย่าเพิ่งเลือกซื้ออะไร อย่าเพิ่งใช้จ่ายอะไร เก็บเงินของคุณไว้ให้แน่นๆก่อน ผมจะมองเป็นแบบนี้นะ สี่เหรียญเนี่ย จริงๆมันก็มีความในสำคัญที่ซ่อนอยู่ แต่ แต่ แต่เราต้องรู้จักการบริหารไง สี่เหรียญคือความมั่นคงทางผลประโยชน์ที่คุณมีนั้น ถ้าบริหารจัดการไม่ดีมันจะเสื่อมคุณค่า เพราะฉะนั้น ไพ่กำลังบอกว่าถ้าคุณอยากจะเลือกซื้ออะไรในตอนนี้ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งซื้อ อย่าพึ่งเลือก อย่าพึ่งใช้จ่าย อย่าพึ่งไปลงทุน ช่วงนี้จังหวะนี้คุณควรเป็นเวลาที่คุณอาจจะต้องออมเงิน เก็บเงินไว้ก่อน ราศีเมษ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าลงทุนไปแล้วอะ มันไม่ได้ผลกำไรแน่นอน มันอาจจะถูกหลอกเพราะว่าอะไร เพราะเจ็ดถ้วยมันมีอะไรแอบแฝงอยู่เบื้องหลัง ถ้ามีใครมาเสนอขาย มาชวนคุณทำนู่นทำนี่ ขอให้คุณตระหนัก ตระหนักรู้ไว้เยอะๆเลยว่า แน่นอนแหละ มันย่อมมีผลประโยชน์อะไรแอบแฝงอยู่ อยู่เบื้องหลังใช่ไหม อ่า เพราะว่าทั้งไพ่สี่ใบเนี้ยกำลังบอกอะไรกับชาวราศีเมษล่ะ ก็บอกว่าให้ช่วงนี้เก็บตังค์ไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งซื้อ อย่าเพิ่งลงทุน อย่าเพิ่งหาอะไร ในกรณีถ้าคุณจำเป็นต้องสั่งของจากแอป คุณต้องเช็คดูให้ดีๆก่อนว่าของนั้นตรงปกหรือไม่ ข้อมูลจริงเท็จประการใด แต่ถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้อย่าเพิ่งสั่งชะลอไปก่อน เพราะว่าเกณฑ์ดวงอ่ะ จะได้ของมีตำหนิ จะได้ของที่ไม่ตรงปก จะได้ของที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง อันนี้ต้องระวัง ถ้าเป็นไปได้ควรจะต้องมีการวางแผน วางแผนก่อน ไต่ตองแผนให้ดีก่อน อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ โอเคไหม เพราะไพ่ก็บอกคำแนะนำคือเก็บเงินไว้ให้ใกล้ๆตัวก่อน เออ โอเคไหม ทุกตอนนี้อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปแล้ว มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เออ แนวโน้มเป็นยังไง สุดท้ายแล้วแนวโน้ม คุณจำเป็นต้อง คุณจำเป็นเลยนะ ต้องใช้คำว่าจำเป็นเลยนะ คุณจำเป็นต้องเลือกแนวทางใดแนวทางหนึ่ง เออ แต่ที่ผ่านมาเรามาคุยต่อนะครับ ว่าที่ผ่านมา คุณอาจจะลงทุนอะไรไปหลายๆอย่าง คุณอาจจะทำอาชีพหลายๆอาชีพ คุณได้ลองผิดลองถูก สุดท้ายแล้วคุณก็ได้เรียนรู้ว่า เฮ้ย สุดท้ายแล้วอะ มันไม่ใช่ว่ะ ใช่ไหม ราศีเมษอาจจะลงทุน ทำนู่น ทำนี่ ทำนั่น บางคนไปทำอสังหา บางคนไปทำเกี่ยวกับความสวยความงาม บางคนไปลงทุนกับธุรกิจ ต่างๆนานา แต่สุดท้ายแล้ว ถ้าเราไม่รู้จริงอะ เราไปไม่รอด เพราะว่าทุกธุรกิจทุกอย่างที่เราลงทุนไปแล้ว เราไม่ได้มีความเชี่ยวชาญ เราไม่ได้มีความชำนาญ มันเป็นแค่เพียงว่า เออ ทำแล้วมันจะดีไหม ทำแล้วจะดีนะ เห็นคนอื่นเขาทำกัน เราก็เลยอยากจะทำมั่ง แต่พอเราทำจริงๆแล้ว มันไม่ใช่อย่างที่เราคิด นี่คือไพ่เจ็ดถ้วย เพราะฉะนั้น Hierophant จึงปรากฏขึ้นมาว่า ถ้าอยากจะรู้อะไรต้องรู้ให้จริง เออเราต้องรู้จักว่าเราเป็นอย่างไร แล้วสิ่งที่ทำนั้นเป็นอย่างไร อ่าเราต้องเรียนรู้ตรงนี้นะ Wheel of Fortune ขึ้นมาในตำแหน่งที่เราควรทำคือเรายอมรับสภาพก่อนว่าเราอะ ทำอะไรได้บ้าง ถนัดอะไรได้บ้าง ความเป็นจริงนั่นเป็นอย่างไรคือเราต้องมามองหาความเป็นจริง แบบจริงๆเลยนะ ต้องมาวิเคราะห์กันจริงๆแล้ว แล้วสุดท้ายแล้ว เราลงทุนกับตัวเองดีที่สุด ถูกปะ ในเรื่องของการทำงาน ถ้าเรามองในเรื่องของการทำงานนะ ตอนนี้นะ คุณควรจะต้องมาพัฒนา skill ทักษะของตัวเองเพิ่มขึ้น สี่เหรียญ ต้องมาลงทุนกับตัวเองอ่ะ อืม จริงๆลงทุนกับตัวเองคืออะไร เราต้องมาเรียนรู้ อืม ศึกษาเรียนรู้ก่อนก่อนที่จะลงมือทำอะไรลงไป โอเคไหม keyword อยู่ประมาณนี้นะครับ เออ อย่าเพิ่งทำอะไรโดยที่เราไม่มีความรู้หรือหรือเราไม่ชำนาญ ถ้าถ้าจำเป็นตอนนี้อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใช้เงินลงทุนอะไรเยอะๆ ถ้าไม่จำเป็นนะ อย่าเพิ่งลงทุนใช้เงินอะไรไปเยอะๆ ทีนี้เรามาดูต่อ คือคือถ้าลงทุนไปเยอะเสี่ยงถูกหลอกไงเจ็ดถ้วยอ่ะ ถูกหลอกระวังให้ดีเรื่องมิจฉาชีพ แต่ไพ่ไม่ได้บอกว่ามันมีเรื่องมิจฉาชีพนะ แต่เป็นบอกว่าให้เราระวัง อืม เพราะว่า Hierophant มาดักไว้ก่อน มาดักไว้ก่อน เราไม่ได้เสียอะไรหรอก แต่เราเฮ้ยจะฉุดคิดได้ เราจะรู้ได้ว่าเราจะ เฮ้ย มันไม่ใช่ละ เราถอนตัวได้ทันอะไรประมาณนี้นะ ไพ่อยากบอกอะไรกับเราครับ ทีนี้เรามาดูต่อ ผมจะมีไพ่ให้คุณเลือกนะ สี่ใบ ราศีเมษ ผมจะมีไพ่ให้คุณเลือกสี่ใบ เดี๋ยวเรามาเลือกกันนะครับ เลือกใบเดียวนะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ อ่า ใบที่สี่มาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ เลือกหนึ่งใบนะครับ เลือกแค่หนึ่งใบนะ เออ เพราะว่าราศีเมษ ที่มาดูในช่องเนี้ย น่าจะมีหลายคนอยู่ อ่า อันนี้เป็น Pick a Card ผมอยากให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน คุณอยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด หรือพลังงานใด บอกเรื่องราวนี้กับคุณ คุณอยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือหรือพลังงานแห่งจักรวาล อยากเตือนอะไรคุณ อยากบอกอะไรคุณ หรืออยากแนะนำอะไรคุณ ให้คุณนึกไว้ในใจ แล้วคุณทำการเลือกไพ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลือกแล้วนะครับผม โอเค เรามาดูกันต่อครับ คนที่เลือกใบที่หนึ่งครับ ใบแรกใบที่หนึ่ง คนที่เลือกใบที่หนึ่งนะ ไพ่อยากบอกอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณ อัศวินดาบ อัศวินดาบบอกว่าอย่างไร ลงมือจัดการกับปัญหาทันที อย่าปล่อยให้ลุกลามบานปลาย เร็ว เร็วหมายถึงว่าทำอย่างรวดเร็วนะ แต่ต้องคิดอย่างรอบคอบ โอเคนะ ลงมือจัดการกับปัญหาทันที ในกรณีที่มันมีปัญหานะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะ เออ อย่าปล่อยให้มันลุกลามบานปลาย รีบจัดการซะ ทำให้เร็วและรอบคอบ โอเคนะ นี่คือข้อมูลที่ไพ่ใบแรกบอกกับคุณ ต่อไปครับ คนที่เลือกใบที่สอง มีไหม มีใครเลือกใบที่สองนะ ใบที่สอง บอกว่าอย่างไร หนึ่งถ้วยครับ คนที่เลือกใบที่สองนะ ไพ่ออกมาเป็นหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยไพ่บอกว่า เปิดใจรับสิ่งใหม่ เปิดใจรับสิ่งใหม่นะ ความรู้สึกดีๆกำลังก่อตัวแล้ว ความสัมพันธ์เริ่มต้นจากความจริงใจ อ่า เริ่มต้นจากความจริงใจแสดงได้ว่าอะไร ได้รับ ใช่ไหม ได้รับ ถ้าใบที่สองนะ เหมือนเราจะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามานะ อืม แต่ถ้าเป็นใบแรกอะ ใบแรกต้องรีบลงมือจัดการ คือคุณอาจจะรู้แล้ว คุณจะเข้าใจแล้ว แล้วคุณก็ลงมือรีบเร่งจัดการให้มันเสร็จ โอเค ใบที่สามครับ ไพ่บอกว่าอย่างไร ใบที่สามไพ่บอกว่ามหาเล็กถือถ้วย เปิดใจรับความรู้สึก ใช้จินตนาการและความอ่อนโยนสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน อ่า เปิดใจรับความรู้สึกนะ ใช้จินตนาการและความอ่อนโยน สร้างสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน อันนี้คือใบที่สาม ต่อไปครับ ใบที่สี่ ไพ่บอกว่าไง The World The World คืออะไรครับ ทุกอย่างที่ผ่านมาล้วนแล้วแต่เป็นไปตามสภาพ ตามสภาวะ จงพอใจกับตัวเอง อ่า เป็นแนวปรัชญานิดๆ ทีนี้เรามาสรุปกัน เรามาสรุปไพ่กันนะครับ ราศีเมษ ราศีเมษ ไพ่สีนี้ ไพ่ ถ้าคือเวลาคุณจะเลือกหรือจะลงมือทำอะไรสักอย่างอ่ะ คุณต้องมีข้อมูล คุณต้องคิดให้รอบคอบ ต้องมีกฎ มีแบบแผน อ่า มีความเชื่อมีความศรัทธา โอเคไหม ถ้าคุณฝัน ว่าอยากจะ ได้อะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าคุณมีความฝัน ว่าคุณอยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่ง หรืออยากจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือมีความต้องการอย่างใดอย่างหนึ่ง ขอจงมีความศรัทธา มีความศรัทธาและเชื่อมั่น เนี่ย เชื่อมั่น Wheel of Fortune นะ เป็นความเชื่อมั่นว่า ถ้าคุณ ขยันหมั่นเพียร คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ นี่คือรหัสจากไพ่ที่ผมถอดออกมานะ ถ้าคุณอยากได้อะไร คุณก็ต้องมีความตั้งใจจริง มีศรัทธาอย่างแรงกล้า เออ มีความศรัทธาอย่างแรงกล้า เชื่อมั่นได้ว่าสิ่งที่คุณทำนั้น ถ้าคุณทำดี คุณขยันหมั่นเพียร คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ เพราะ Wheel of Fortune นี่คือ ถ้าเราทำดีมันก็ได้ผลดี ถ้าเราทำไม่ดีมันก็ได้ผลไม่ดี คือมันเป็นไปตามกรรม มันเป็นไปตามผล Wheel of Fortune หมุนไปทางไหนล่ะ ก็ไปทิศทางนั้นแหละ ถ้ามันไปทิศทางที่ดี มันก็ได้รับผลดีไง โอเคไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณตั้งใจไว้ วาดฝันถึงความสำเร็จ วาดฝันว่าต้องมีบ้านสักหลังหนึ่ง วาดฝันว่า อยากจะมีนั่น อยากจะมีนี่ อยากจะเป็นนั่นเป็นนี่ ทุกสิ่งต่างๆที่คุณฝัน ทุกสิ่งต่างๆที่คุณต้องการนั้น ขอให้คุณมีความเชื่อ มีความศรัทธาอย่างแรงกล้า แล้วลงมือทำให้มันอย่างจริงๆจังๆนะ คุณจะได้มาอย่างครอบครองอย่างแน่นอนนะครับ ราศีเมษ ในสิ่งที่พูดมานั้นทั้งหมดนั้นอ่ะ คนที่เลือกใบที่หนึ่งคือ ทำทันที ลงมือทำทันที ถ้าคุณคิดได้คุณรู้สึกได้แล้ว คุณมีแนวทาง คุณมีเป้าหมายแล้ว คุณทำทันทีนะครับ ลงมือทำ ความฝันความสำเร็จ มันต้องรีบอะ ถ้าคุณรู้แล้วคุณต้องรีบทำเลยอะ ทำก่อนได้ก่อนอะ เออ รู้แล้วทำทันที สำหรับคนที่เลือกใบที่สองครับ โอกาสความสำเร็จมันมีอยู่ตรงหน้าแล้ว ขอให้คุณไขว่คว้ามันมา โอเคไหม มีคนไม่มัน อันเนี้ยคือได้มาโดยง่ายเลยนะ ไม่เหมือนกับใบที่หนึ่ง ใบที่หนึ่งยังต้องออกแรงนะ ต้องเหนื่อยนะ แต่คนเลือกใบที่สองหนึ่งถ้วยเนี่ย มานิ่มๆ มาลอยๆ ยื่นมาให้เลยนะ ได้มาโดยง่าย เพราะฉะนั้นโอกาสเป็นของคุณแล้วแหละ จงรับโอกาสนั้นไว้ คุณลองดูซิว่าในชีวิตคุณเนี่ย สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณทำ คุณต้องมีศรัทธา ถ้าคุณศรัทธาแล้วอะ คุณจะได้มาโดยง่ายเลยนะ เพราะคนที่เลือกใบที่สองในหนึ่งถ้วยอะ พระเจ้าประทานให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้ มันเป็นของคุณแล้ว อ่า แต่คุณอย่าลืมนะ คุณต้องเพียรพยายามก่อนนะ ใช่ปะ คนที่เลือกใบที่สามครับ สายใยแห่งความสัมพันธ์ เออ ของของคุณมันก็จะเป็นของของคุณอยู่วันยังค่ำ เออ ของของคุณก็คือของคุณมันมีสายสัมพันธ์ต่อกันแล้ว เออ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณวาดฝัน มันมีสายตรงถึงคุณแน่นอน เออ ขอให้คุณเปิดใจรับ เปิดใจรับด้วยแรงศรัทธา เปิดใจรับด้วยความมุ่งมั่น เออ หมดข้อโต้เถียง หมดข้อโต้แย้ง มันไม่ใช่เวลาจะมานั่งอะไรเป็นยังไง ไม่ ไม่ใช่เวลานั้นนะ เวลานี้คือ มันต้องให้ความสำคัญ ให้ความสนใจ โอเคไหมครับ เข้าใจนะ ให้ความสำคัญกับให้ความสนใจนะ อย่าปล่อยปละละเลย คนที่เลือกใบที่สี่ครับ เส้นทางชีวิต เส้นทางที่คุณเลือก สิ่งต่างๆที่คุณฝันไว้อะ มันเป็นของคุณแน่นอน อ่า มันเป็นของคุณแน่นอน ตามวาระกรรม ตามวาระที่เป็นไป ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ขึ้นอยู่ตัวคุณอ่ะ คุณจะรับ คุณจะไม่รับ คุณจะทำหรือไม่ทำ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับคุณ แต่ที่แน่ๆ The World นี่คือมันเป็นไปตามสภาพ เป็นไปตามบุญ เป็นไปตามกรรม เป็นไปตามเหตุปัจจัย อ่า โอเคไหม ราศีเมษ ถือว่าเป็นไพ่ค่อนข้างจะมีแนวโน้มไปทางที่ดีนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพลังงานจากไพ่ทาโร่เนี่ย พลังงานจักรวาลเนี่ยส่งมาดีมาก อืม สิ่งที่เรามุ่งหวังไว้มันจะสำเร็จได้ แต่เราต้องลงมือทำนะ เราต้องมีแรงศรัทธามากพอนะ เพราะแรงศรัทธาเนี่ยมันจะ มันจะทำให้เรามุ่งมั่นตั้งใจ เออ มันเป็นแรงผลักดันให้เราสู่ความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วสิ่งที่เราต้องการนะ มันเราได้ครอบครองอยู่แล้วแหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่ไง Wheel of Fortune มันเป็นลิขิต มันเป็นลิขิตของเราอยู่แล้ว คุณเข้าใจคำว่าลิขิตไหม อืม เพราะฉะนั้นเราอย่าไปทุกข์กับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคต เราอย่าไปขึ้นคาดหวังกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นในอนาคต โอเคไหม คาดหวังได้ คิดได้ แต่เราต้องอยู่กับความเป็นจริง ในความเป็นจริงนั้นถ้าเราไม่ลงมือทำแล้วความฝันมันจะสำเร็จได้อย่างไร ตัวเราเป็นที่พึ่งของตัวเราเองครับ ขอเพียงคุณเปิดใจรับด้วยเหตุและผล และจงเชื่อมั่นในจิต ในจิตวิญญาณของตัวเอง คุณจะพบหนทางแห่งความสุขในแบบฉบับของคุณ ขอให้ข้อมูลที่ปรากฏนี้นำพาคุณไปสู่เส้นทางความสุขความมั่นคงความมั่งคั่งและความสำเร็จในชีวิต ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ